สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะพาไปดูนะครับวิธีการเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังนะครับ G-Wallet ของแอปเป๋าตังเนี่ยนะครับ ซึ่งวันนี้จะแนะนำให้เติมเงินผ่าน แอป k-plus ของธนาคารกสิกรไทย มีวิธีและขั้นตอนในการเติมเงินเข้าเป๋าตังด้วย k-plus อย่างไร ตามมาดูกันเลยครับ ก็เริ่มจากนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเข้าที่แอปเป๋าตังก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปคัดลอก ID นะครับ ไปเอา ID สำหรับเติมเงินกดเข้าไปครับแอปเป๋าตัง พอเข้าแอปเป๋าตังนะครับ ให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านเข้าไป พอใส่ได้ถูกนะครับมาที่หน้าแรกนะครับของเป๋าตังนะครับเราสามารถที่จะกดไปตรง เมนูตรงเติมเงินตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะเลือกไปที่ไปหน้าหลักของ G Wallet ตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลองเลือกไปตรงนี้นะครับ พอเข้ามาถึงหน้า G Wallet ตรงนี้นะครับ ให้เราสังเกตนะครับ ยอดเงินใน Wallet นะครับ ตอนนี้มี 748 บาท 78 สตางค์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราตรวจสอบดูแล้วให้เรากดไปที่ว่าเติมเงินเข้า G Wallet นะครับ ปุ่มเขียวๆตรงนี้กดเข้าไปได้เลยครับ พอกดเข้ามาเมื่อกี้ผมบอกว่าจะเติมผ่านธนาคารกสิกรนะครับ เราก็มองไปที่โลโก้ธนาคารของกสิกร แล้วก็จิ้มเข้าไปที่เมนูนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อเราจิ้มไปที่กสิกรนะครับแอปที่เราจะต้องจ่ายของกสิกรก็คือแอป K Plus นะครับให้เราจิ้มเข้าไปตรงแอป K Plus ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะแสดง เลข ID ที่จะนำไปเติมเงินนะครับ ให้ K Plus เติมเงินนะครับ15 หลักก็คือเลขตัวนี้นะครับ ให้เรากดไปตรงนี้ครับ กดไปที่คำว่าคัดลอกตัวเลขชุด 15 ตัวนี้ไว้นะครับ กดเข้าไปครับ จิ้มเข้าไปนะครับพอจิ้มเข้ามาแล้วมีบอกว่าคัดลอกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับ ก็ให้เรานะครับ ย่อหน้าของแอปเป๋าตังเอาไว้ก่อนนะครับ ย่อหน้าไว้ก่อนแล้วก็เราก็ไปที่ แอป k-plus นะครับ เพื่อที่จะไปเติมเงินนะครับ กดเข้าไปที่แอป k-plus ได้เลยนะครับ พอเปิดแอป k-plus เข้ามาให้เรามองหาเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเติมเงินตรงนี้นะครับ ก็ให้เรากดไปที่คำว่าเติมเงินนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะให้สแกนด้วยลายนิ้วมือหรือใส่รหัสผมยกเลิกไปนะครับ ผมจะใส่รหัสนะครับ พอใส่รหัสได้ถูกต้องนะครับเขาก็จะพาเรามาหน้าเติมเงินแบบนี้นะครับให้เรามองไปที่ เมนูครับบริการทั้งหมดนะครับ ที่เขียนว่า e-wallet ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปตรง e-wallet นะครับ กดเข้าไปครับ พอกดเข้ามาที่ e-wallet นะครับให้เรามองหาแถบเมนูนี้นะครับ แถบเมนูที่เขียนว่าพร้อมเพย์หรือ e-wallet หรือ g-wallet ตรงนี้นะครับ นี่กดเข้าไปตรงแถบนี้นะครับ พอเข้ามาตรงนี้นะครับก็ให้เรานะครับใส่หมายเลขนะครับ e-wallet นะครับเข้าไปตรงบริเวณนี้นะครับ กดจิ้มเข้าไปครับ พอจิ้มเข้ามาแล้วกดค้างเอาไว้นะครับ กดแช่ค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็กดวางลงไปนะครับ ก็จะ นำเลข G-wallet ลงมานะครับ เราจะเติมเท่าไหร่ครับผมจะเติมไป 500 บาทแล้วกันนะครับ กด 500 บาทเข้าไปตรงช่องจำนวนเงินตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้เรากดคำว่าต่อไปด้านขวาข้างล่างเนี่ยนะครับ กดเข้าไปครับต่อไป นี่ครับเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่าคุณต้องการที่จะเติมเงินจากธนาคารกสิกรมาที่พร้อมเพย์หรือ e-wallet นะครับ ตรงนี้เป็นจำนวนเงิน 500 บาทนะครับ ที่สำคัญก็คือสังเกตดูค่าธรรมเนียมนะครับ ค่าธรรมเนียมเนี่ยครับ0 บาทนะครับ ก็ดีอย่างนี้นะครับก็ดีนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรากดไปที่คำว่ายืนยัน ที่มีเครื่องหมายถูกข้างล่างขวานี่นะครับ กดเข้าไปยืนยันได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการเติมเงินพร้อมเพย์นะครับ เราอาจจะออกจากระบบไปเลยก็ได้ครับ เสร็จแล้วเราจะกลับไปดูที่เป๋าตังนะครับไปดูที่แอปเป๋าตังนะครับ ก็ให้เรากดถอยหลังออกมาก่อนนะครับ ไปที่แอปเป๋าตังนะครับ แล้วก็ กดถอยหลังออกมานะครับ ถอยหลังออกมาแบบนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ ถอยหลังออกมานะครับ แล้วก็ถอยหลังออกมาอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ ยอดเงินจะถูกปรับนะครับ จากเมื่อกี้เนี่ยนะครับ700 ก็กลายเป็น 1,200 นะครับ ก็เพิ่มเข้ามา 500 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นการเติมเงินเข้า G-Wallet ของแอปเป๋าตังนะครับ ผ่านแอป k-plus ของธนาคารกสิกรไทยได้แบบง่ายๆ แถมฟรีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ